ยืนตรง บอกให้ยืนตรงๆตามระเบียบพรรคสิ
ตาม
ตามระเบียบพรรคอะเข้าไปเข้าใจไหม
ตามระเบียบ
เป็นทหารยังไงอะทำไม่เป็นเนี่ย
ตามระเบียบพรรคคืออะไร
เนี่ยแบบเนี้ย เข้าใจเปล่า ต้องทำให้เป็น คนที่เป็นทหารได้เนี่ย มันต้องเก่ง เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
ยึดผืนสิ
เอา ไม่
อ่า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาใหม่เอาใหม่ยึดยึดยึดออกไป ต้องฝึกหนักๆการจะเป็นทหารได้เนี่ย
หนึ่ง สอง สี่ ห้า
อ้าวลุกขึ้น ก่อนที่ทุกคนจะไปรบเนี่ยมันต้องมีการฝึกอย่างหนัก ลองสกัดจำสิ
แล้วก็จำคืออะไรอ่ะ
เห็นไหมทีเนี้ยดู โอ้ เร็ว
เหมือนเครื่องดนตรีเลย อืม
พอ เดี๋ยวมึงหอบตายก่อน ดูนี่ตอนนี้สรีระการที่จะเป็นทหารได้ตอนนี้ยังไม่พร้อม ต้อง
งั้นเขาไปนั่งรอแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้ออกมายืนตรงนี้ จะทดสอบความไหวพริบนะ
รอแป๊บ
จะทดสอบไหวพริบเอาเอาไอรินก่อนคนที่เป็นทหารได้ต้องว่องไว อันนี้คืออะไร
หัวนะ
อันนี้คืออะไร
หัว
อันนี้อะไร
แขน
แขนที่ อันนี้
แขน
ตรงนี้
กับขา
ตรงนี้
อืม อะไรอ่ะ
บอกมาเลยว่าคืออะไร
อืมอะไรวะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อืม
แขนไงโอ้โหตายแล้ว มา อันนี้
ไหล ไหลไหล
ทำไมไม่บอกว่าไล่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 ละโอ้ยมา เอาไอ้พอสสิ
หัว ไหล่ มือ
มันจะเป็นมือได้ยังไงดูดิ
แขน ขา หัวไหล่ หัวไหล่ โอ๊ย
ทำไมไม่บอกว่าหัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่อยู่เนี่ยถ้าทำสองสามครั้งอ่ะ
หัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่
โอเค
โอ๊ย
ตอนนี้ ได้ความไหวพริบ โอเคแล้ว ตอนนี้เราจะเริ่มทำการพรางตัวกัน
พันตัวพังตัวก็เหมือนรู้ไหมอ่ะ
มานี่
เอ้ยมันก็
มานี่ พวกมึงดื้อใช่ไหม
ไม่เอา
เอา คนที่จะเป็นทหารมันต้องพรางตัวมานี่
เมาขี้
เราไปล้างหน้าเนี่ย
เออ เดี๋ยว คนที่จะเป็นทหารได้ต้องพรางตัว
มึงจะทำอะไร ไอ้พอมานี่
อ่ะคนนี้เป็นทหารได้ต้องต้องจิตใจต้องแข็งแกร่งแค่เนี้ย มันไม่เป็นไรหรอก หน้าดำแค่นี้ไม่เป็นไรเพราะว่าต้อง
ลุงจอนหน้าเธอเองด้วย
ลุงเป็นครูฝึกไง
อ๋อ
มันต้องตำให้ละเอียดก่อน
ละเอียด
มันอยาก
คนที่จะเป็นทหารได้มันต้องจิตใจต้องเข้มแข็ง
ลุงจอยวันนี้ไม่ทำเพลงใช่ไหมก็ได้ ไอ้พัด
วันนี้จะไปไหน
มานี่
ไม่อยากทานหน้าดำอะ
เอามา
ไอ้พี่
ค่อยไปล้างหน้าก็ได้
ใช่ไปล้างหน้านี่อยากดังเปล่า
โอ้ยอย่าด่าหน้า
มาการที่จะต้องฝึกเนี่ยมันต้องแบบโหดๆ
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ อย่า
เอา จะคันอะไรอ่ะ มาเนี่ยไอริน ดูเลยไอรินนี่ดูจิตใจมันเข้มแข็งอะดูสิ มันแตกต่างจากไอพอดว่ะไอพอดใจกระเทยว่ะมานี่ มา ยืนเฉยๆเดี๋ยว อยู่เฉย
ล้างออก นั่งเหมือนเป็ดอะเกิดอะ
ๆหลับตาหลับตาหลับตา
อืม
ร้องไห้เลย
ยังไม่ได้ล้าง
มาลองไปยืนในหน้ากล้องสิ
อ้ายตามึง
มาคนที่จะเป็นทหารต้องจิตใจต้องแข็งแกร่ง
ฮะ
ต้องพามีต้องมีการพรางตัว
อืม
อย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวมันจะปิด อย่าบังนี่
โอ๊ยตาย มอง
ก็ร้องไห้เลย
ทำไมลุงไม่เทใส่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวโดนแม่มึงด่า มา เดี๋ยวแมวด่าซะแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ได้
ให้บอกให้พ่อเล็กกด subscribe ด้วยเด้อ
ทำไม
ไป ไปยืนนี่ยืนคู่กันนี่
ไม่เหมือนกัน
ว้าย
ไม่เหมือนกันเลย
<laughs>
โอ๊ย
ยืนตรง บอกให้ยืนตรง
ก็ คนเหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไปดูไปเอาเอาหน้าทำแบบนี้ดิ สิ่งเนี้ย ก็ไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้มาฝึกการอดทนของเด็กนะครับเพื่อจะไปรบเพื่อจะไปต่อสู้กับชีวิตข้างหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสวัสดีครับ